สวัสดีค่ะชมพู่นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะวันนี้นะคะชมมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่ชมทานอยู่และเห็นผลจริงอยากจะมาแนะนำลูกค้าทุกท่านนะคะมีหลายคนสอบถามชมเข้ามามากเลยว่าระหว่างไฮโซกับ Zolin ตัวไหนดีกว่ากันแตกต่างกันยังไงนะคะวันนี้นะคะชมเลือกที่จะมาแนะนำ Zolin นะคะและชมก็ทานอยู่จริงๆจะเป็นลักษณะนี้เอาง่ายๆเลยนะคะถ้าลูกค้า มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายนะคะมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายหรือท้องผูกให้เลือก Zolin เลยค่ะแต่ถ้าเน้น burn ออกกำลังกายอยู่แล้วแบบอยากให้แบบให้มัน burn แบบเป็น double อย่างเงี้ยนะคะให้เลือกทานไฮโซนะคะแต่สามารถทานควบคู่กันได้อย่างชมเนี่ยชมก็ทานทั้งไฮโซและ Zolin นะคะชมอยากจะบอกก่อนว่าตัวไฮโซและ Zolin ช่วยลดน้ำหนักทั้งคู่นะคะทุกคนจะถามอันไหนดีกว่ากันดีทั้งคู่แต่ให้เราเลือกว่าเรามีปัญหาอยู่ณตรงไหนนะคะอย่างชมมาเมื่อก่อนชมก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบขับถ่ายไม่ดีตัวนี้นะคะเข้าไปช่วยให้ระบบขับถ่ายเราดีขึ้นไม่ใช่ยาถ่ายนะคะไม่ขับถ่ายเป็นไขมันชมไม่ชอบต้องเปลี่ยนกางเกงในหลายๆตัวทิ้งไปก็เยอะ ตดนิดนึงก็ไม่ได้นะคะน้ำมันเยิ้มเลยอะไรอย่างเงี้ยดนไลค่ะอันนี้ easy easy มากๆนะคะอุ๊ยกลับหัวขอโทษที Zolin นะคะมัน easy มากๆเลยก็คือวิธีทานง่ายๆมากเลยทานก่อนอาหารนะคะ ทานก่อนอาหาร 10-15 นาทีวันนี้ชมกำลังจะทานข้าวนะคะนี่ให้ดูนิดนึง กำลังจะทานข้าว กำลังจะทานข้าวนะคะและเดี๋ยวจะทานให้ดูด้วยว่าทานจริงๆ ระหว่างนี้เหรอคะรอ 5-10 นาที เราก็จะทานข้าวต้มค่ะทานข้าวต้ม ทานมากสุดนะคะต่อวันได้ถึง3แคปซูลนะคะถ้าเราทานตัว Zolin ตัวเดียวนะคะแต่จริงๆแล้วก็อย่างถ้าไม่ได้แบบอ้วนมากทานแค่วันละ2แคปซูลก็พอมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงนะคะ ทานคู่กุ๊ดลุกก็ได้นะคะไปแล้วบ๊ายบาย